เรื่องราวของชายวัยสามสิบที่ตกงานแถมเมียทิ้งและไม่มีเงินเขาเลยลองไปคัดตัวเป็นนักอเมริกันฟุตบอลแต่ก็ดันติดเข้าทีมได้จริงๆซึ่งคนธรรมดาที่ไม่เคยเป็นนักกีฬามาก่อนอย่างเขาจะสามารถผ่านแรงกดดันมากมายและข้ามขีดจำกัดของตัวเองไปสู่คำว่าชัยชนะได้หรือไม่ในภาพยนตร์เรื่อง Invincible สู้สุดใจเกมนี้ไม่มีวันแพ้ แรกเรื่องมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า จะเป็นภาพบรรยากาศในเมืองฟิลาเดลเฟียที่เศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้างซบเซากิจการมากมายนั้นก็ถูกปิดตัวลงและตามข้างทางเนี่ยก็มีม็อบเดินประท้วงซึ่งสิ่งเดียวที่สร้างความครื้นเครงก็คงจะเป็นแค่อเมริกันฟุตบอลซึ่งวันนี้ชายวัยสามสิบอย่างวินเขานั้นก็มาเชียร์ทีมอีเกิลทีมยักษ์ใหญ่ของเมืองฟิลาเดลเฟียและเขากับเพื่อนนั้นก็เชียร์สุดใจแต่เชียร์เท่าไหร่เนี่ยก็เชียร์ไม่ขึ้นเพราะทีมอีเกิลนั้นแพ้ราบคาบ หกเดือนต่อมาเรานั้นจะได้เห็นกิจกรรมยามว่างของหนุ่มๆที่ชอบมารวมตัวกันเล่นอเมริกันฟุตบอลซึ่งวินนั้นก็เป็นหนึ่งในนั้นแต่พอกลับมาถึงบ้านเนี่ยเมียของวินนั้นก็ต่อว่าเขาที่เขาเนี่ยเป็นแค่บาร์เทนเดอร์และครูรับจ้างแค่อาทิตย์สองอาทิตย์แถมยังไล่ให้เขาเนี่ยเอาเวลาที่เล่นกีฬาไปหางานเสริมให้มันได้เงินซะยังจะดีกว่า เช้าวันต่อมาวินที่มาสอนเขานั้นก็ต้องผิดหวังเพราะวันนี้เนี่ยเขาถูกยกเลิกสัญญาเนื่องจากทางโรงเรียนเนี่ยต้องการตัดงบที่ไม่จำเป็นทำให้เขาเนี่ยก็ต้องบอกลางานนี้และเดินเสียใจออกมาซึ่งในทุกคืนวินนั้นก็จะมาทำงานที่ร้านของแม็กเป็นบาร์เทนเดอร์แค่วันละสามชั่วโมงซึ่งเขาที่ไม่ได้สอนแล้วเนี่ยก็เลยจะขอเพิ่มเวลาทำงานกับแม็กและในตอนนั้นทีมอีเกิลนั้นก็แถลงข่าวว่าทีมเขาเนี่ยจะเปลี่ยนโค้ชคนใหม่แถมโค้ชคนนี้เนี่ยก็ยังประกาศก้องเชิญผู้ที่สนใจมาคัดตัวเข้าทีมได้เลยเพื่อนๆของวินที่ได้ยินเนี่ยก็ต่างพากันยุให้เขาเนี่ยไปคัดตัวเข้าทีมแต่เขาที่ไม่สนนั้นก็หัวเราะทันที หลังเลิกงานเขาที่กลับมานั้นก็ตกใจที่เมียของเขาเนี่ยขนของหนีไปหมดเลยทิ้งไว้เพียงจดหมายฉบับเดียววินที่อ่านนั้นก็ทั้งโกรธทั้งเสียใจและได้แต่ทำลายข้าวของในบ้านซึ่งเขานั้นก็นั่งซึมอยู่อย่างนั้นทั้งคืนและเมื่อเพื่อนๆเนี่ยรู้เรื่องเขานั้นก็ทำทีไม่เป็นอะไรและในวันนี้ที่ร้านของแม็กก็มีบาร์เทนดี้มาเพิ่มหนึ่งคนซึ่งเธอนั้นก็มีชื่อว่าเจนเนตเป็นญาติกับแม็กนั่นเองแถมเธอนั้นยังเป็นแฟนตัวยงของทีมไจแอนท์ทีมคู่ปรับของอีเกิลอีกด้วยถ้ามาคนทั้งร้านเนี่ยก็โห่แซวเธอส่วนเรื่องวินเพื่อนนั้นก็ยังตื้ออยากแต่จะให้เขาเนี่ยไปคัดตัวไม่เลิกแต่ในตอนนั้นเพื่อนที่ชื่อจอห์นเนี่ยก็แทรกกลางวงพูดเรื่องที่วินเนี่ยโดนเมียทิ้งถ้ามาเขาที่โกรธเนี่ยก็วิ่งเข้าไปใส่แต่คนอื่นๆเนี่ยก็รีบมาห้ามแล้วเพื่อนที่ชื่อว่าทอมมี่เนี่ยก็เข้ามาเคลียร์ให้ไม่อยากให้วินเนี่ยไปถือสาคำพูดใครเพราะคนที่นี่เนี่ยก็ต่างมีปัญหาบางคนนั้นก็เครียดเรื่องครอบครัวบางคนนั้นก็เสียพี่ชายก่อนจะบอกว่าวินเนี่ยดูมีแววที่สุดในแก๊งและเชื่อว่าถ้าเขาไปคัดตัวเนี่ยยังไงก็มีสิทธิ์แถมยังทิ้งท้ายว่าต่อให้ไม่ได้ลงเล่นแต่ได้ไปเหยียบสนามสักชั่วโมงก็ถือว่าคุ้มแล้ว หลังเลิกงานวินที่ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าบ้านเนี่ยก็ต้องแบกหน้ามายืมเงินพ่อซึ่งพ่อนั้นก็ยินดีบอกว่าเวลาเราเดือดร้อนเนี่ยเราต้องช่วยกันและพ่อนั้นก็ลองถามลูกเรื่องการคัดตัวซึ่งพอเห็นว่าเขาไม่ตอบพ่อนั้นก็พูดขึ้นมาว่าลูกผู้ชายเนี่ยจะอดทนกับความล้มเหลวได้นานแค่ไหนกันตัดมาในวันคัดตัวทีมอีเกิลซึ่งชาวเมืองนับพันเนี่ยก็แห่มาคัดตัวบางคนนั้นก็แก่งำเงือกมาเลยบางคนนั้นก็เป็นแค่ เค เอฟ ซี ที่อยากมาลองดูส่วนโค้ชเขานั้นก็จับตามองหานักกีฬาแต่มองมาครึ่งวันเนี่ยก็ไม่มีใครเข้าตาสักคนซึ่งตอนนั้นเรานั้นก็จะได้เห็นว่าวินเนี่ยมาต่อแถวเข้าคิวเหมือนกันซึ่งมาถึงตาเขาเขานั้นก็ทำสถิติในการวิ่งและดูเหมือนมันเนี่ยจะไปเตะตาโค้ชเขาให้แถมด่านต่อๆไปเนี่ยเขานั้นก็ทำได้ดีไม่มีที่ติหลังคัดตัวเสร็จรถของเขาเนี่ยมันกระดันเสียจนเขานั้นก็ยืนเซ็งเป็ดก่อนจะเห็นว่าโค้ชเนี่ยเดินเข้ามาชื่นชมซึ่งเขานั้นก็ถามอายุของวินวินที่ฟังอย่างนั้นเนี่ยก็ชอบใจเขาก็เลยแซวถามอายุของโค้ชกลับไปซึ่งโค้ชที่เห็นว่าเขามีทักษะก็คิดว่าเขาเนี่ยคงผ่านการแข่งขันมาก่อนแต่ที่ไหนได้เขากลับบอกว่าเขาเนี่ยไม่เคยลงแข่งแค่เล่นกับเพื่อนแถวบ้านทุกวัน ในคืนนั้นวินก็มาทำงานที่ร้านต่อเลยเพื่อนเลยคิดว่าเขาเนี่ยคงไม่ได้ไปคัดตัวแต่ตอนนั้นข่าวนั้นมันก็ดันออกว่าวินปาปาลี่อดีตครูและบาร์เทนเดอร์ได้ผ่านการคัดตัวรอบแรกไปเท่านั้นแหละเพื่อนๆนั้นก็พากันเฮลั่น หลังเลิกงานแม็กนั้นก็เอาเงินมาให้วินเพื่อให้เขาเนี่ยเอาไปเก็บไว้ใช้ในค่ายฝึกและบอกว่ามีเมื่อไรเนี่ยค่อยเอามาคืนซึ่งวินที่ซึ้งในน้ำใจเขานั้นก็สัญญาว่าจะรีบเอามาคืนให้ไวที่สุดและแม็กที่เห็นว่าเจเน็ตเนี่ยเลิกงานพอดีก็ขอให้วินเนี่ยช่วยไปส่งเธอให้แต่ตอนนั้นนักข่าวนั้นก็เข้ามาสัมภาษณ์เขาพอดีซึ่งวินที่ไม่มีอะไรจะพูดเนี่ยก็จะเดินหนีไปแต่แม็กนั้นก็เรียกเขาไว้จัดฉากให้เพื่อนเนี่ยไปสัมภาษณ์อย่างดีจากนั้นระหว่างที่เขาเนี่ยไปส่งเจเน็ตเธอนั้นก็เล่าให้วินฟังว่าเธอนั้นมีพี่ชายห้าคนและพวกเขาเนี่ยก็ชอบทีมใจแอนมากมันก็เลยทำให้เธอเนี่ยต้องเชียร์ทีมนี้ไปด้วยและก่อนจะแยกย้ายกันเธอนั้นก็ชมที่เขาเนี่ยได้คัดเลือกเข้าทีม วันต่อมาเพื่อนๆนั้นก็โทรมาบอกให้วินเนี่ยไปเปิดทีวีด่วนเลยแต่เขาที่ไม่มีทีวีเนี่ยก็ไปขอเรียกเพื่อนบ้านซึ่งป้าแกเนี่ยก็ใจดีให้เขาเนี่ยเข้ามาดูแถมเมื่อเห็นข่าวของวินป้าแกเนี่ยก็อวยที่จะได้มีคนดังอยู่ข้างบ้านและเมื่อมาถึงวันที่เขาเนี่ยต้องเข้าค่ายฝึกเขานั้นก็เก้ๆกังๆทำตัวไม่ถูกและเห็นว่าที่เสื้อเนี่ยมันสะกดชื่อเขาผิดเจ้าหน้าที่เนี่ยก็พูดขึ้นมาว่าให้ได้เข้าทีมก่อนเถอะแล้วค่อยมาว่ากันซึ่งวินนั้นก็พกจดหมายที่เมียเก่าเนี่ยทิ้งไว้มาด้วยไม่นานนักกีฬาคนอื่นๆนั้นก็เข้ามาเปลี่ยนชุดซึ่งคนเก่าๆที่สนิทเนี่ยก็คุยกันเจียวจ้าวต่างจากวินที่ก็ทำได้แค่มองพวกเขาอย่างเงียบๆและเมื่อเริ่มฝึกซ้อมวันแรกโค้ชนั้นก็เข้มปัดซ้อมแบบไม่มีพักกันเลยแต่วินนั้นก็อึดเต็มที่สุดๆถึงขนาดไอ้พวกตัวจริงที่เห็นเนี่ยก็พูดเน็บหาว่าเขาเนี่ยอวดเก่งและก็ดูเหมือนในตัวจริงพวกนี้เนี่ยจะไม่ค่อยชอบหน้าเขาสักเท่าไหร่ ซึ่งพอได้เข้าห้องพักวันแรกวินนั้นก็ได้รับของจากเจเน็ตที่ส่งมาให้กำลังใจเขาแต่ก็ไม่วายเอาเสื้อทีมใจแอนน่ะติดมาด้วยซึ่งพอเห็นอย่างนั้นเขานั้นก็รีบโทรไปหาเธอและชวนเธอเนี่ยไปดินเนอร์ในวันหยุดซึ่งต่างฝ่ายเนี่ยก็ต่างรีบบอกตัวว่านี่มันจะไม่ใช่การเดทแน่นอน ตัดมาที่พวกตัวจริงไอ้หมอนี่เนี่ยมันก็ลามปามจนไปเจอจดหมายเมียเก่าเขาที่เขียนเอาไว้ว่าคนอย่างวินเนี่ยจะไม่มีวันก้าวหน้าไม่มีเงินไม่มีวันมีชื่อเสียงซึ่งไอ้แก๊งนี้ที่รู้ว่าเขาโดนเมียทิ้งก็เอาประโยคพวกนี้เนี่ยมาล้อเขาจนเขานั้นก็ทนไม่ได้จะวิ่งไปชกไอ้ตัวจริงพวกนั้นแต่โค้ชที่เห็นนั้นก็รีบเข้ามาห้ามได้ทัน ตัดมาในวันหยุดวินนั้นก็ได้มาดินเนอร์กับเจนเน็ตและเขานั้นก็เล่าเรื่องครอบครัวให้เธอฟังว่าตั้งแต่เด็กเนี่ยพ่อชอบพาเขาไปดูการแข่งขันเลยทำให้เขาเนี่ยชอบทีมอีเกิลตั้งแต่นั้นมา หลายสัปดาห์ต่อมาหลังการฝึกซ้อมในค่ายโค้ชนั้นก็ต้องคัดคนไม่เข้าข่ายทิ้งซึ่งถ้าใครโดนคัดออกเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็จะเดินไปเรียกทีละคนซึ่งวินที่กลัวเขานั้นก็นั่งลุ้นอยู่หน้าประตูกระทั่งเสียงเคาะประตูเนี่ยมันดังขึ้นใจเขานั้นก็หล่นไปอยู่ตะตุ่มทันทีไม่ต่างจากเพื่อนๆที่นั่งดูข่าวอยู่กลัววินเนี่ยจะโดนคัดออกซึ่งพอในข่าวเนี่ยมีชื่อวินว่าเขาเนี่ยได้ไปต่อก็ทำเอาเพื่อนๆเนี่ยโล่งอกโล่งใจส่วนวินที่ได้รับโอกาสเนี่ยเขานั้นก็จัดเต็มยอมใส่ชุดการ์ดน้อยลงจะได้วิ่งได้เร็วขึ้นเจ้าหน้าที่ที่เห็นเนี่ยก็เลยเข้ามาเตือนแต่ว่าเขาเนี่ยก็สวนกลับไปว่าเอาไว้ให้เป็นตัวจริงก่อนแล้วค่อยว่ากันซึ่งพอถอดชุดการ์ดออกไปเขานั้นก็วิ่งได้ไวขึ้นแต่ว่ามันก็ทำให้เขาเนี่ยระบมไปทั้งตัว ตัดมาในวันหยุดจอห์นนี่ที่เห็นวินกับเจนเน็ตดูมุ้งมิ้งกันเหมือนจะจีบกันเขานั้นก็พูดขึ้นมาว่าตอนนี้ที่ทุกคนสนใจวินก็เพราะว่าเขาเนี่ยมีสิทธิ์เข้าทีมแต่ถ้าโดนเขี่ยวมาเมื่อไหร่เนี่ยก็อาจจะ no name เหมือนเดิมซึ่งพอได้ยินเพื่อนพูดอย่างนั้นเนี่ยวินนั่นก็กลัวจะเป็นอย่างนั้นก็เลยไปบอกกับเจนเน็ตว่าเขาเนี่ยอยากโฟกัสแค่เรื่องกีฬาไม่อยากวอกแวกกับเรื่องอื่นถ้ามาเธอที่รู้ความหมายเนี่ยก็รีบขอตัวแยกย้ายกันไป วันต่อมาโค้ชนั้นก็ส่งตัวจริงที่ชื่อว่าแฟงมานอนห้องเดียวกับวินซึ่งวินนั้นก็เล่าให้ฟังที่กรรมการคุยกันว่าแฟงเนี่ยฝีมือตกทำเอาแฟงที่ดีอย่างนั้นเนี่ยก็ของขึ้นกระชากวินให้มองที่ปลายนิ้วของเขาและบอกว่าถ้าเขาเนี่ยทิ้งน้ำหนักมาที่ปลายนิ้วนั่นก็แปลว่าเขาเนี่ยกำลังล่าทีมตรงข้ามก่อนจะปิดท้ายว่าเขาเนี่ยเบื่อเต็มทีที่ต้องมาเห็นวินเนี่ยไปกองอยู่ที่พื้น ต่อมาก่อนฤดูการแข่งขันทีมอีเกิลนั้นก็แพ้อย่างต่อเนื่องจนเพื่อนๆนั้นก็เริ่มห่วงวินไม่ต่างจากเจ้าตัวที่กังวลจนต้องมาปรึกษาพ่อซึ่งพ่อนั้นก็เล่าว่ามาก่อนเขาเคยบอกให้แม่เนี่ยอย่าคาดหวังแต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพ่อเนี่ยจะไม่คาดหวังส่วนโค้ชกับทีมในตอนนี้ก็ประชุมกันอย่างเคร่งเครียดที่ต้องเลือกคัดคนไม่เข้าตาออกไปซึ่งทีมงานเนี่ยก็เสนอชื่อวินกันหมดเลยทำเอาโค้ชนั้นก็เหมือนจะเห็นด้วยแต่ในวันเดียวกันภรรยาของเขาเนี่ยก็มาหาที่ค่ายเขาเนี่ยเลยเล่าเรื่องวินให้เธอฟังเธอเลยพูดมาสั้นๆว่าหน้าที่ของโค้ชเนี่ยคือการตัดสินใจไม่ใช่ทีมงาน จากนั้นโค้ชนั้นก็เรียกวินไปคุยซึ่งเขานั้นก็ทำใจรอคิดว่ายังไงก็โดนไล่ออกก็เลยรีบขอบคุณสำหรับที่ผ่านมาโค้ชที่ฟังจบนั้นก็บอกว่าอีก สองสาม เดือนเนี่ยค่อยมาขอบคุณเพราะเขาเลือกให้วินเนี่ยเป็นผู้เล่นของทีมซึ่งเขาที่ดีใจเนี่ยก็รีบโทรบอกเพื่อนรักให้มาหาแกล้งทำเป็นให้เพื่อนเนี่ยมาช่วยซ่อมรถก่อนจะเฉลยว่าเขาเนี่ยได้เป็นตัวจริงทอมมี่ที่ดีใจเนี่ยก็รีบลากเขาไปฉลองแต่จอนนี่เนี่ยก็ยังตึงหน้าใส่เขาไม่หยุดวินที่คาใจเนี่ยก็เลยเดินไปถามกับแม็กซึ่งแม็กนั้นก็เล่าว่าจอนนี่เนี่ยไม่มีใครสิ่งเดียวที่เขามีเนี่ยคือมิตรภาพเขาเลยกลัวว่าวินเนี่ยจะทิ้งเพื่อนๆไป ต่อมาในการแข่งขันเปิดฤดูกาลโค้ชกับวินที่ตื่นเต้นเนี่ยแกพากันอ้วกในห้องน้ำแล้วเมื่อเริ่มการแข่งขันวินนั้นก็ทำได้ดีวิ่งหลบบล็อกได้หมดแต่อยู่ๆเนี่ยเขากลับนิ่งจนเสียคะแนนไปทำให้โค้ชที่เชื่อมั่นในตัวเขาก็ผิดหวังสุดๆในคืนนั้นวินนั้นก็ได้มาหาเจเน็ตที่บ้านเพื่อจะบอกความรู้สึกของตัวเองแต่เธอที่ไม่พร้อมเนี่ยก็ขอให้เขาเนี่ยเก็บมันเอาไว้ก่อนซึ่งพอวินเนี่ยขับรถไปรอบๆเมืองก็ได้เห็นเด็กเนี่ยใส่เสื้อทีมเบอร์เดียวกับเขาและพอขับรถมาที่สนามเขานั้นก็เห็นเพื่อนเนี่ยกำลังแข่งขันกันอยู่จอนนี่ที่หันมาเห็นเนี่ยก็เลยเดินมาชวนวินไปเล่นด้วยกันแต่เขานั้นก็ไม่เอาด้วยเพราะต้องพักร่างกายไว้แมตช์สำคัญแต่ในตอนนั้นฝนนั้นก็ตกลงมาอย่างแรงและมันก็ทำให้เขานั้นเปลี่ยนใจเดินลงไปแจมกับเพื่อนๆหวนคืนบรรยากาศเก่าๆกับการเล่นแข่งกันแบบไม่กดดันไม่ต้องคาดหวังเล่นด้วยความสุขที่แท้จริง และหลังเล่นกับเพื่อนๆเสร็จเจเน็ตนั้นก็มารอเจอเขาซึ่งรอบนี้เนี่ยทั้งคู่ก็ไม่พูดอะไรกันมากเลือกที่จะจูบบอกความรู้สึกแทนตัดมาที่แมตช์สำคัญระหว่างทีมอีเกิลกับทีมไจแอนท์เจเน็ตนั้นก็โคตรมึนใส่เสื้อทีมไจแอนท์แต่มาเชียร์ฝั่งอีเกิลจน เอฟ ซี ฝั่งนี้เนี่ยก็โห่ร้องใส่เธอกันใหญ่ และก่อนจะเริ่มแข่งขันโค้ชนั้นก็ปลุกใจคนในทีมบอกให้พวกเขาเนี่ยไปทำให้เต็มที่เพื่อชาวเมืองให้พวกเขาเนี่ยได้มีกำลังใจชนะสักครั้งเพื่อคนบ้านเราส่วนวินเขาที่อ่านจดหมายเมียเก่าอีกครั้งแต่รอบนี้เขานั้นก็เลือกที่จะฉีกมันทิ้งไปแล้วเมื่อเริ่มการแข่งขันทีมอีเกิลนั้นก็ฟอร์มดีจัดทำคะแนนนำมาก่อนเลยวินเองเนี่ยก็โคตรถึกหลบบล็อกฝ่ายตรงข้ามได้หมดแต่ต่อมาในเกมท้ายทีมไจแอนท์นั้นก็บุกตีตื้นได้สำเร็จจนทีมอีเกิลนั้นก็เหมือนจะแพ้แล้ววินนั้นก็ตั้งสติมองไปที่ปลายนิ้วของทีมตรงข้ามตามที่แฟรงค์เนี่ยเคยบอกกับเขาก่อนจะตะโกนให้เพื่อนเนี่ยเปลี่ยนแผนซึ่งเพื่อนๆเนี่ยก็เชื่อเขาแล้วมันนั้นก็ได้ผลจริงๆก่อนที่วินนั้นจะรีบสับร้อยยี่วิ่งไปแย่งบอลจากฝ่ายตรงข้ามจนบอลนั้นมันก็ร่วงลงพื้นเขาเนี่ยเลยใช้จังหวะนั้นรีบคว้าบอลแล้ววิ่งไปที่ end zone ได้อย่างสวยงามทำให้เขาเนี่ยพาทีมคว้าแชมป์จากแมตช์นี้ไปแฟนบอลที่เห็นอย่างนั้นเนี่ยก็เฮลั่นซึ่งจากที่เจเนี่ยเชียร์ทีมไจแอนท์ก็เผลอตัวส่งเสียงเชียร์อีเกิลซะงั้นไม่ต่างจากวินเขานั้นก็ดีใจสุดๆจนเพื่อนนั้นก็กรูเข้ามาแสดงความยินดีส่วนโค้ชก็ส่งยิ้มให้เขาอย่างภาคภูมิใจและตั้งแต่นั้นมาวินนั้นก็ลงเล่นในทีมอีเกิลนานถึงสามฤดูกาลและโค้ชนั้นก็นำทัพพาทีมเนี่ยไปแข่งซูเปอร์โบว์ครั้งที่สิบห้าจนได้และวินกับเจเน็ตเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็มีลูกด้วยกันสองคนและภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้จบลงครับ ก็ได้จบกันไปแล้วนะครับกับหนังที่ผมได้นำมาสปอยในวันนี้ แล้วภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยก็ได้สกอร์จาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ด ดาว และหากว่าชอบเนี่ยก็เช่นเคย อย่าลืมกดกรกตเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เจอกันใหม่เรื่องต่อไป สวัสดีครับ